สมเด็จพ่อแสดงไว้โดยเฉพาะปัจฉิมโอวาท <coughs> ปัจฉิมโอวาทท่านตถานิภิกขเว อามันตยามิโวเป็นต้น ดูก่อนผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายทั้งปวง มีความเสื่อม วยธรรมา มีความเสื่อม ขยธรรมามีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พุทธพจน์บทนี้เรียกว่าเป็นปัจฉิมโอวาท ถ้าเราทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งจริงๆนั้น <coughs> ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่สมเด็จพ่อแสดงไว้รวมลงตรงนี้เลย อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทขยายออก และประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท <coughs> นึกถึงพุทธพจน์บทนี้เวลาใดไหมสมเด็จพ่อเนี่ยเมตตาจริงๆมีพระมหากรุณาจริงๆ คนบางคนนี่ไม่ค่อยจะสนใจประโยชน์ตน <coughs> ประโยชน์ตนยังไม่ได้เท่าใดนัก แต่ว่า มองไปที่ประโยชน์คนอื่นมากกว่าก็มี ไปเอาใจใส่ประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าประโยชน์ตนก็มี <coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆตัวเองราคะยังเต็มหัวใจอยู่ แทนที่จะรีบเอาราคะออกจากจิตตัวเอง ให้มันหมดก่อน แล้วค่อยชำเลืองดูคนอื่นน่าจะเป็นอย่างนั้น ตัวเองก็เป็นทุกข์แทบล้มแทบตายเพราะราคะอยู่ บางคน เป็นอย่างนั้นก็มี สมมติว่าราคะเกิดขึ้น <coughs> ทีไร ก็ย่อมให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัว และก็ เกิดความกำหนัดยินดี ดังที่เรา ศึกษาพระวินัยมา ในปาราชิกก็ความกำหนัดยินดีข้อแรกเสพเมถุนเห็นไหม ถ้าสังฆาทิเสสก็แกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนเห็นไหม จับต้องกายผู้หญิงด้วยความกำหนัดยินดีนะกายสังสขาบัติ เกี้ยวพาราสีผู้หญิงเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวพูดคุยกัน ดูดิ ทุตถุลละวาจาบัติ ต้องพอพูดหยาบคาย เป็นต้นว่างั้นเถอะ ราคะมีอยู่เต็มหัวใจ แต่ไม่ค่อยจะเอาใจใส่ประโยชน์ตนตรงนี้บางคน ปล่อยให้ราคะเนี่ยกำเริบแล้วกำเริบอีก <coughs> จนบางครั้งบางคราว เกือบจะหมดสภาพความเป็นพระเลย น่าคิดไหม คำว่าหญ้าปากคอก ถ้าว่าราคะยังเต็มหัวใจอยู่แสดงว่าประโยชน์ตนยังไม่ได้เลย ความทุกข์ยังท่วมทับจิตใจของ ตนเองอยู่ นี่ยังไม่ได้ประโยชน์ตนนะ ความหมายนะ โลภะยังเต็มหัวใจอยู่ ก็ไปใส่ใจแต่เรื่องคนอื่นแต่ตัวเองโลภะเต็มหัวใจ นี่อย่างนี้ก็มีในโลกมนุษย์เราเนี่ยชาติใดภาษาใดก็ตามจะเป็นใครก็ตามพระเจ้าประสงค์เราก็ตาม ไม่ได้เอาใจใส่เลย <coughs> ความโลภเกิดขึ้นทีไร มนุษย์สเปโตก็ปรากฏในจิตของบุคคลนั้น ทันที นี่สมเด็จพ่อตรัส เพราะความโลภเป็นเหตุไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย เป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ตายในคิริมานนทสูตร นี่เพราะฉะนั้น ถ้าเราดู จิตพูดง่ายๆถ้าหากว่ามันยังมีโลภะอยู่ เราก็ทำประโยชน์ตน ก็คือเอามันออก จัดการมันออกไปเสีย ทำลายมันเสียอย่างนี้เป็นต้น ถ้าผู้ใดทำลายโลภะ ได้เบาบางอันนั้นคือประโยชน์ตน ทำลายราคะ คือความกำหนัดยินดีให้เบาบางไปอันนั้นแสดงว่าประโยชน์ตนเกิดขึ้น และนอกจากนั้น <coughs> ตัวโทสะ อันนี้ยิ่งชัดเจน ถ้าหากว่าเรา ดูจิตของเราแล้วมันยังมีความขุ่นเคืองใจอยู่ เกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจเกิดความโกรธความพยาบาทอาฆาต เป็นต้นว่างั้นแต่มันมีอยู่ในใจว่างั้นถ้าเราดูแลอย่างถ้าเราดูอย่างนี้มันเห็นอย่างนี้ ว่ามันมีอยู่อย่างนี้ สมเด็จพ่อตรัสไว้ให้รีบจัดการเอามันออกให้หมดสิ้นเสีย ทำลายมันไปเรื่อยๆจัดการมันไปเรื่อยๆถ้าผู้ใดเอาใจใส่อย่างนี้ชื่อว่า สร้างประโยชน์ตน ตาม พุทธพจน์บทนี้ แต่ถ้าว่าความโกรธยังเต็มหัวใจอยู่ ไม่เอาใจใส่ไม่คิดจะเอาออก และไม่ปฏิบัติเพื่อทำลายความโกรธ แต่ว่าไปมัวแต่ดูแลคนอื่นบอกว่ามึงนั้นมันชาติชั่วอะไร <laughs> อย่างที่บางทีเราเห็นกัน พอโกรธขึ้นมาแล้วด่าแหลกเลย ดูสิ ด่าผัวก็ได้ด่าเมียก็ได้ ด่าพ่อด่าแม่ด่าพระเจ้าประสงค์ได้เท่านั้น ตัวเองเนี่ยมัน ความโกรธเต็มหัวใจอยู่แต่อยากจะให้แต่คนอื่นดี บางที อันนี้ชื่อว่า ประโยชน์ตนยังไม่ได้เลยเพราะอะไร มนุษย์เนริยโกดิ โกรธเวลาใด นรกน่ะมันเต็มหัวใจเลย จิตมันตกอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก หน้าบูดทีไร ก็กลายเป็นสัตว์นรกทั้งเป็น หน้าบึ้งทีไรเครียดทีไร ไม่พอใจใครเวลาใด สรุปว่าความโกรธเกิดร่วมกับจิตเวลาใดๆมนุษย์เนริยโก ย่อม เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระสัตว์นรก ถ้าเป็นเณรก็เป็นเณรสัตว์นรกเป็นพระขาวแม่ชี แม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ เป็นสัตว์นรกทั้งสิ้นเลย เวลาโกรธ ท่านเรียกจึงเรียกว่ามนุษย์เนริยโกร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของสัตว์นรก ถึงขนาดนั้นเลย อันนี้ประโยชน์ตนยังไม่ได้เลย ทีนี้เราพิจารณาต่อไปถ้าโมหะล่ะ โมหะนี่รู้ได้ยาก ราคะมีโทษน้อยคลายช้าสมเด็จพ่อตรัสนะ โทสะนี่มีโทษมากแต่คลายเร็ว ส่วนโมหะนั้น มีโทษมากด้วย คลายช้าด้วย ดูดิ โทษมากแล้วยังไม่พอยังคลายช้าอีก ราคะมีโทษน้อย แต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่มันคลายเร็ว แล้วโมหะล่ะมีโทษมากด้วย คลายช้าด้วยดูดิ อย่าไปคิดว่าเป็นหญ้าปากคอกนะ มันเรื่อง ใหญ่สำหรับชีวิตของคนทั้งโลกเลย ใครจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์ หรือจะเป็นดังที่กล่าวมา มนุษย์สเปโตมนุษย์ส เนริยโกมนุษย์ส ติรฉาโน หรือจะเป็นมนุษย์สภูโตมนุษย์สภูตะมนุษย์สมนุษย์โส หรือจะเป็นมนุษย์สเทโว ดูตรงนี้ ดูจิต ถ้าว่าในคราใดโมหะเกิดขึ้นครอบงำจิต ในขณะนั้นเรียกว่ามนุษย์ติรัจฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจตกอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหม ปราชญ์ท่านกล่าวไว้ สัตว์เดรัจฉานมันอยู่อย่างไรทำอะไรอย่างไร คนประเภทนั้นก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานนั้นๆ ทำดีอยู่ก็ไม่รู้จักดีความหมายสั้นๆทำชั่วอยู่ก็ไม่รู้จักชั่ว เกลียดค้านอยู่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความชั่ว บางทีทำดีอยู่มันก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความดี ดังนี้เป็นต้นอันนี้คือโมหะครอบงำจิตเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ใดถ้าเป็นลักษณะดังที่กล่าวมานี้ ประโยชน์ตนยังมิได้เลย ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ นี่สมเด็จพ่อตรัสไว้ เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนานั้น เราปฏิบัติตามหลักนี้ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน ถ้าพูดถึงประโยชน์ ทิฏฐธรรมิกถะประโยชน์ ประโยชน์ในโลกนี้ นี่สมเด็จพ่อตรัสไว้นะ ประโยชน์ในโลกนี้ อุอากาสะ ขยัน อุทานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ในหน้าที่การงานที่ไม่ผิด กฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ทำให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ เรียกว่าขยัน ไม่เกียจคร้านความหมาย มันจะก่อให้เกิดประโยชน์สมเด็จพ่อตรัส ประโยชน์ในโลกนี้ถ้าคนมีความขยันเนี่ย มีโอกาสอยู่ในโลกได้อย่างดี อยู่ที่ใด ทำประโยชน์ได้เพราะความขยันหมั่นเพียร ไม่หลบหลบซ่อนซ่อน ไม่ขี้เกียจสันหลังยาว โบราณมันไม่น่าคิดจริงๆครูบาอาจารย์ พ่อขาวแม่ขาวแม่จี ขี้ข้านสันหลังยาว ว้ายจะเป็นเว้าคักอีหลี ความจริงสันหลังมันก็คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าสันหลังยาวแผนกขี้ข้าน ความหมายก็คือมันนอนมักนอนขี้ข้านเหตุงานเหตุการณ์ เพื่อเลยว่าสันหลังยาว บักหลาหมอนกิว อีหลาหมอนกิวพะนะ สรรหามาเว้าคักอีหลี อีหลาหมอนกิวก็คือ นอนหลายจนหมอนกิว บักหลาหมอนกิวก็คือกัน บักหลาแต่ว่าหมอนกิว อีหลาแต่ว่าหมอนกิว เห็นไหม คำโบราณนะสรรหามาพูดดีจริงๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะผู้ใดเกียจคร้าน นะคำว่าเกียจคร้านนี้ <coughs> มันน่าคิดหลายอย่างนะ อย่างที่เรา <coughs> ศึกษาสมเด็จพ่อตรัสไว้ ในอบายมุข อบายแปลว่าเสื่อมแปลว่าไม่เจริญ แปลว่าหายนะ แปลว่าพินาศล่มจมก็ได้ อบายนะ เหมือนอบายภูมินะ สถานที่ที่ หาความเจริญทางด้านจิตใจมิได้เลย อบายสัตว์ สัตว์ที่หาความเจริญทางด้านจิตใจไม่ได้เลย ท่านเรียกว่าอบายสัตว์ อบายภูมิคือสถานที่ที่ หาความเจริญทางด้านจิตใจมิได้เลย มักให้อ้างว่า หนาวนัก ร้อนนักหิวนักกระหายนัก ยังเช้าอยู่ ดึกเกินไป สายเกินไปอะไรต่างๆก็ตามเป็นต้น มักให้อ้างว่าอยู่อย่างนี้อันนี้คือเกลียดคร้านสมเด็จพ่อตรัส อันนี้เป็นอบายมุขสำหรับบุคคลเกียจคร้านเพราะฉะนั้น ประโยชน์ตน ถ้าเกียจคร้านแล้วจะไม่ได้เลย ประโยชน์ในโลกนี้นะ ประโยชน์ตนในโลกนี้จะไม่ได้เลย นี่เพราะฉะนั้นสมเด็จพ่อตรัสไว้อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยัน เมื่อขยันหาทรัพย์ ภายนอก ขยันหาทรัพย์ภายในเหมือนครูบาอาจารย์ญาติโยม บำเพ็ญกันอยู่ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เป็นต้นศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติ อันนี้เรียกว่าขยันหา ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ได้มาแล้ว สมเด็จพ่อยังตรัสต่อไปว่าใช่ว่าหามาแล้วจะ ไม่ดูแลรักษาไม่ใช่ อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการ ดูแลรักษาเอาใจใส่ใน สมบัติภายนอกและสมบัติภายใน คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหมดนั้นอย่าให้เสื่อมเสีย เคยขยันมาแล้วต้องขยันต่อเนื่องกันพูดง่ายๆดีมาแล้วดีต่อไป ให้ดูแลอย่างนี้ และนอกจากนั้นกัลยาณมิตรตา ในโลกเหล่านี้มันมีพาลกับบัณฑิต ถ้าแยกออกเป็นส่วนใหญ่ๆมีสองฝ่าย พาลกับบัณฑิต พาลภายในก็มี คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานั่นแหละอันนี้พาลภายใน ทำไมจะเรียกว่าพาลภายใน เมื่อราคะ ก็ดีโทสะโมหะโลภะเป็นต้นเกิดร่วมกับจิต จิตมันจะโง่เขลาเบาปัญญา เห็นไหมเลยจึงเรียกว่าพาลภายใน พาลภายนอกคือเพื่อนชั่วนั่นเอง สมเด็จพ่อแสดงไว้ทุกประการ ในอบายมุข มีทุกอย่างแสดงไว้เพื่อนชั่วเป็นยังไง ชวนไปกินเหล้าเมายาสารพัด ในมิตรแท้มิตรเทียมที่สมเด็จพ่อตรัสไว้ ชวนให้ขี้เกียจชวนกันเล่นชวนกันอะไรต่างๆเพื่อนชั่วทั้งสิ้นเลยไม่ใช่เพื่อนดีนะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกคบคน ถ้าใครขี้เกียจแสดงว่า ไม่ใช่เพื่อนดี เราก็ไม่เอาแบบอย่าง ใครดูดบุหรี่ เราก็ไม่เอา เราต้องเลือกคบ ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนดูดบุหรี่แล้วก็ ชื่นใจ ขอสูบแน่เพิ่นนะ หมู่เพิ่นก็ น้ำใจเพิ่นว่า เห็นบ่เอายาปันกันสูบ ไปซื้อยามาปันกันสูบ เงึดบ่ โตมาเพราะน้ำนมแม่ พ่อแม่บ่ได้เอายาสูบมาป้อนเจ้าหน่อยมาเลี้ยงเจ้าหน่อย บ่ได้ใหญ่มากเพราะยาสูบ บางคนแห่งยาบ้าอีกเบิ่งติล่ะ หมาก็ยังบ่กินหลวงตาว่า นี่ซัวฝากหมาหลวงตาว่า ครับ บางทีหลวงตาหมาสูบยาบ่ละบ่ครับ ห่วยว่าซั่นสมพ่อว่าซั่นได้ยินบ่ล่ะโบราณ สอนลูกสอนหลานพิเศษว่า ซัวฝากหมาบางคนบ่ครับ บ่เคยได้ยิน เด็กสมัยใหม่ครับ เห็นบ่ เห็นหมูสูบยาก็อยากสูบน้ำหมูเห็นบ่ อันนี้คบคนพาล ไม่ใช่กัลยาณมิตร นี่เพราะฉะนั้นต้องเลือก จึงจะประโยชน์เกิดประโยชน์ในโลกปัจจุบันในชาติปัจจุบันนี้ครับที่จะทำมิกถประโยชน์ และสุดท้าย สะ อุอากาสะ เห็นไหม สมานัตตา สมชีวิตาขออภัย สมชีวิตาเลี้ยงชีพให้พอเหมาะพอควร อย่าเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง มันทำลายประโยชน์ตนเอง ถ้ามีหนี้มีสินนะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะบวชต้องไม่มีหนี้ นะ อะนะโนสิ เจ้าไม่มีหนี้ใช่ไหม ถามเณรนะ ถ้าบอกว่าอามะพันเตกับบ่ได้หรือบ่ได้บวชนะครับบ่ได้เป็นพระนะ โอ้เจ้าไม่มีหนี้ใช่ไหมถ้านัตถิพันเต กับบ่ได้ ต้องอามะพันเตครับผมไม่มีหนี้ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นประโยชน์ในชาติปัจจุบันสมเด็จพ่อตรัสไว้ อุอากะสะ สอนไว้ทุกประการเลย นี่ถ้าผู้ใดหนึ่งขยัน หาทรัพย์ภายนอก แล้วก็หาทรัพย์ภายในคือความดีทุกอย่าง แล้วก็รักษาความดีอันนั้นเอาไว้ รักษาสมบัติที่หามาได้ และคบเพื่อนที่ดีงาม สุดท้าย พอเหมาะพอควร ไม่เป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง ผู้ใดใครก็ตาม ปฏิบัติตามหลักธรรมสี่ประการนี้ย่อมได้ประโยชน์ตนในชาติปัจจุบัน คงจะสมควรแก่เวลาเนาะ